นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เมนูที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือเป็นการถนอมอาหารนะคะ นั่นก็คือ การทำมะขามป้อมเชื่อมค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาล้างก่อนนะคะ นี่ทำกันเป็นเข่งเลยค่ะ รอบนี้เพราะจะทำไว้ถวายพระนะคะ เป็นปรมัตถ์ค่ะ ต้องมาล้างก่อนมาขัดสีฉวีวรรณให้เขาสวยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมากรีดร่องกัน จากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็จะมากรีดตามร่องเขานะคะ เขาจะมีร่องโชว์ให้เห็นอยู่นะคะ เป็นริ้ว แล้วก็กรีดจนถึงเม็ดเลยนะคะ กรีดให้ครบทุกร่องนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็มาล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาใส่ภาชนะที่เราต้องการดองนะคะ ส่วนเกลือนี่คือใช้น้ำ1 ลิตรต่อ เกลือ1 ขีดนะคะ เสร็จนำไปต้มนะคะ แล้วก็พักให้เย็นแล้วก็นำมาใส่ ในภาชนะที่เราต้องการดอง ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำมะขามป้อมเขาก็จะมีน้ำออกมาค่ะ เราจะดองไว้ประมาณ2 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเชื่อมกันต่อค่ะ จากที่เราแช่น้ำเกลือไว้2 วันนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาล้างน้ำก่อนค่ะ พอล้างน้ำเสร็จนะคะ เราจะล้างประมาณ2 น้ำนะคะ พอล้างเสร็จนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำปูนใสค่ะ แช่ไว้อีกประมาณสัก20 นาทีนะคะ หลังจากที่เราล้าง2 น้ำนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะ นำน้ำปูนใสนะคะ แช่ไว้นะคะ จะแช่ไว้ประมาณ20 นาทีค่ะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะแม่อ้อยขอแช่ไว้20 นาทีนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แช่น้ำปูนใสไว้20 นาทีนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็นำมาล้างอีก2 น้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำน้ำตาลนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะทำ1 กิโลนะคะ น้ำตาลแม่อ้อยใส่ไป7 ขีดค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็ สามารถลดลงได้นะคะ เราจะคลุกเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยหาฝามาปิดไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเชื่อมกันค่ะ หลังจากที่ แม่อ้อยหมักน้ำตาลไว้นะคะ1 คืนนะคะ แต่น้ำตาลก็ยังไม่ค่อยละลายนะคะ ละลายยังไม่หมดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมากรอง นำมาแยกตัวน้ำตาลแล้วก็ ตัวมะขามป้อมออกจากกันนะคะ เพื่อจะนำไปเชื่อมนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำน้ำตาลส่วนนี้นำไปเคี่ยวก่อนนะคะ นี่นะคะแม่อ้อยขอเคี่ยวน้ำตาลก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอใส่เกลือไปนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ นี้ลงไปเลยค่ะ ตัวมะขามป้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะตักขึ้นพัก สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
สำหรับมะขามป้อมเชื่อมนะคะ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วก็อุดมด้วยวิตามินด้วยนะคะมะขามป้อมนี่ค่ะ แม่อ้อยทำสำหรับเป็นปรมัตถวายครูบาอาจารย์นะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ